สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่กระทรวงศึกษาธิการมอบรางวัลผู้ชนะการประกวดตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาติค่ะ นายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีมอบรางวัลการจัดประกวดตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาติ โดยมีนายธนูขวัญเดชรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการและมีคณะกรรมการตัดสินการประกวดตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาติเข้าร่วมในพิธีค่ะ กระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดทำตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาติเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ในการประชาสัมพันธ์งานวันเด็กแห่งชาติโดยเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนทั่วไปมีส่วนร่วมในการออกแบบตราสัญลักษณ์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและให้ความสำคัญในการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนซึ่งตราสัญลักษณ์ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดจะกำหนดให้ใช้เป็นระยะเวลา ห้า ปี ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยการประกวดในครั้งนี้มีผลงานที่ส่งเข้าประกวดตราสัญลักษณ์รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ผลงาน แบ่งเป็น สี่ ระดับ คือระดับประถมศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด ผลงาน ระดับมัธยมศึกษาและปวช จำนวน สองร้อยห้าสิบสาม ผลงาน ระดับอุดมศึกษาและปวส จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ผลงาน และระดับเยาวชนทั่วไปจำนวน สิบหก ผลงานค่ะ ซึ่งผลการตัดสินการประกวดตราสัญลักษณ์ได้พิจารณาคัดเลือกผลงานที่มีการสื่อความหมายของงานวันเด็กแห่งชาติและมีความสวยงามด้านองค์ประกอบศิลป์จำนวน สิบสอง ผลงาน โดยให้ผู้ออกแบบนำเสนอแนวคิดผลงานผ่านสื่อออนไลน์ระบบซูม มีรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลรองชนะเลิศจำนวนสี่รางวัล และรางวัลชมเชยจำนวนเจ็ดรางวัล ตามเกณฑ์และเงื่อนไขการประกวดตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาติ โดยผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ผลงานรอยยิ้มพิมพ์ใจของนางสาววิกาวี รัตมณี จากมหาวิทยาลัยศิลปากร รับเงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน บาทและเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศระดับประถมศึกษาได้แก่ผลงานเด็กไทยมีความสุขของเด็กชายณัฐวุฒิสุทธดุกจากโรงเรียนบ้านทาป่าเปารับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทและเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาและปวช ได้แก่ผลงาน สุขสนุกทุกสมัย ของเด็กชายณัฐนิรันดร์เหลาพนัสศักดิ์จากโรงเรียนหอวัง รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทและเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศระดับอุดมศึกษาและปวส ได้แก่ผลงาน โลกใบเล็กของเด็กตัวนิด ของนายกิตสพลสุภสิทธิ์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทและเกียรติบัตร และรางวัลรองชนะเลิศสำหรับเยาวชนทั่วไป ได้แก่ผลงาน คว้าโลกสู่ความฝัน ของนางสาวรวิศรา ชุตินทราศรี รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทและเกียรติบัตร นอกจากนี้ยังมีรางวัลชมเชยจำนวน เจ็ด รางวัล ได้รับเกียรติบัตรค่ะ ด้านนายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่าน ซึ่งการจัดประกวดตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาติ เป็นพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงออกทางด้านอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดจินตนาการ โดยเฉพาะความเป็นอิสระ เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขณะเดียวกันยังเป็นเวทีหนึ่งที่ทำให้เยาวชนได้มาเจอกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอทั้งหมด แต่วันนี้ก็ได้มาเห็นผลงานและวิธีคิดของเพื่อนๆ ที่มีความแตกต่างบนความมุ่งหมายเดียวกัน นั่นหมายถึงการที่เยาวชนได้มีความเข้าใจคนอื่น เพราะว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น จะต้องมีความเข้าอกเข้าใจและตามมาด้วยความเห็นอกเห็นใจกัน เพื่อทำให้สังคมอยู่ในจุดที่ไปด้วยกันได้ และขอให้ภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่ง ได้เคยมาแสดงฝีมือในเวทีการประกวด ตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาตินี้ค่ะ
คณะกรรมการทุกท่านโดยเฉพาะท่านประธาน ในการ ช่วยดูแลให้การประกวดตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาติ สำหรับปี หกหกถึงเจ็ดสิบ เนี่ยเป็นไป ด้วยความเรียบร้อยมีคุณภาพแล้วก็ สิ่งที่น่าประทับใจ ผมเชื่อว่าอาจารย์ทุกท่านก็ประทับใจเช่นเดียวกัน ตัวอย่างที่ส่งให้ขึ้นมาเนี่ยสื่อสารถึง ความเป็นอิสระ ความเข้าอกเข้าใจคนอื่นและความ เรียกว่าความมีมนุษยสัมพันธ์ผมดูดูคอนเซปต์ของของของสิบ สิบกว่ารางวัลที่ที่ได้เนี่ยดูในคอนเซปต์อยู่อยู่ในวงนี้ซึ่งนั่นหมายถึง การที่เยาวชนของเราเนี่ย ได้มี ความเข้าใจในบุคคลอื่นซึ่งนี่เป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าการอยู่ร่วมในสังคมนั้นเราจะต้องมีความเข้าอกเข้าใจและก็ความ เห็นอกเห็นใจกันควรจะเป็นสิ่งที่ตามมาจึงจะทำให้สังคมเนี่ยอยู่ใน จุดที่ ไปด้วยกันได้ สิ่งที่น้องๆเสนออีกอันหนึ่งที่ผมบอกเป็นประโยคแรกคือความเป็นอิสระ ไม่ว่าจะเป็นความอิสระทางความคิดหรือว่าอยากการอยากจะมีฟรีดอมเนี่ยนั่นเป็น สิ่งสำคัญในการทำให้เราเกิดครีเอทีฟได้หลายเรื่อง เกิดความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การประกวด เป็นเวทีหนึ่งที่ทำให้น้องๆเนี่ย อาจจะได้มาเจอกัน ถึงแม้ว่าจริงๆสุดท้ายเวทีใหญ่ๆจะอยู่ในท่านคณะกรรมการที่จะอยู่ในแพลตฟอร์มใหญ่น้องๆจะไม่ได้เห็นทั้งหมด แต่วันนี้น้องๆก็จะเห็นผลงานเพื่อนๆวิธีคิดของเพื่อนๆคนอื่นๆที่มีความแตกต่าง แต่ว่า อยู่ในความ มุ่งหมายและคอนเซปต์เดียวกันนะครับ ขอบพระคุณกรรมการทุกท่านที่ได้กรุณาสละเวลา สละแรงกายแรงใจมาเพื่อดูแลน้องๆนะครับ แล้วก็ สำคัญที่สุดขอยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับ รางวัลที่ได้นั้น เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ